มื้อนี้ได้หยังกิน
ได้หยังกินมื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาตีนไก่ครับ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาปลาซาบะตีนไก่ครับ
คิดว่าสิแซ่บบ่มื้อนี้
เสียบเราไปต้มเลยเราก็มา
บ่ มันมีเชื้อรา
เราก็ล้างตั่วเนาะก็สิบ่คิดว่าสิล้างแหล้วบ่
มันมีเชื้อราข้างในเปลือก ติดเนื้อ เฮ็ดจั่งใดให้มันเก็บหลายรอบ แกะแล้วก็ใส่ถุงเทื่อเดียวนั่นตั่ว มันบ่ได้ปัดออกอีกให้มันเบิดนั่น หม้อก็เอาไว้ตั้งกะทิตอนที่เจียวตำปลาเสร็จแล้ว
ก็มันมีหลายหม้ออยู่เดะล่ะ
บ่ซั้นก็เอาอันใดก็เอา อยากเอาอันใดนะ หั่นทีละต้นติล่ะ
สุดท้ายมันเอาเอามาตำหม้อ
ข้อยก็ถึงได้บอกว่าหั่นเฉียงแต่ว่าอย่าบางโพด เจ้าก็เล่นหั่นเป็นท่อนเลย เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ต่อไปสิล้างผักครับ
ก็บ่เอาอันกะหล่ำออกแหน่เนาะ ล้างก็ได้ น้ำเดียวนี่ใช้คุ้มอีหลี
ส่วนอันนี้น่าจะเป็นน้ำที่ที่มันผสมน้ำแล้วนะ
เขาเอิ้นหางกะทิ
เอาบ่เออ
มันต้องตำพริกแกงก่อน จั่งค่อยเอาปลาตำนำก้น สิแกะก่อนหรือว่าสิตำพริกแกงก่อนแล้วจั่งแกะ
ตำทีเดียวเดียว
ตำทีเดียวก็เอา อั่น หมู่นี้ลง เอาช้อนมาแกะปลา ส้อมเฮ็ดหยังใช้มือนั่น มันสิได้รู้ เอาช้อนดึงออก ดึงก้างอยู่ข้างหลังออกก่อน เออ ดึงออกจั่งซี้ ดึง ดึงออก
ฮ้อน
ร้อนก็ใช้ช้อนเลาะนำ
หัวกะทิที่ซื้อมาครับ ใส่หม้อลงไป
ใส่ครึ่งหนึ่ง พอ โอ้ยเนาะ
ใส่หน่อย
ใส่น้อยอิหยัง ผัดเครื่องแกงก่อนจั่งใส่เพิ่ม ให้กะทิมันแตกจักหน่อย
ขาดบ่ได้ครับ
ผงฟรุ้งฟริ้ง
ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลาย
ก็ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายเท่าใดล่ะ
หลายเท่าใดก็กะเอา
สิรู้บ่ ผัดกัน เข้มข้นแรง
เอ้า ชิม
อืมแซ่บสุดยอด เยี่ยม
Oh, when I'm on my knees, when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Yeah, da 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 da. And I'm begging, begging you.
หลายปานใด
สองอัน จัดจานครับต่อไปนี่ ขั้นตอนการจัดจาน
หั่นน้อยหั่นใหญ่
หั่นน้อย
บ่น้อยแรงอยู่
โน หั่นน้อยๆพอดีปกติเออส่ำนั้นล่ะ โอ้น้ำยาข้นแห้งครับ อืม กิน
แบตเบิดนะ แบตเบิด
จัดไปเลยสามตีน เน้นๆ ว้าว โอเค เดี๋ยว ไปชิมกันครับว่ารสชาติสิเป็นขนาดไหน ครับผมตอนนี้มาถึงเวลา ชิมแล้วครับ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ มาชิมกันครับ อันนี้ตักมาเน้นๆ มีตีนไก่ มีลูกชิ้น แล้วก็ผัก มื้อนี้เรามีผักเป็นบักถั่วยาวครับ แล้วก็กะหล่ำ แล้วก็มีผักอีตู่ ลาวหน่อยหนึ่ง อืม อืม เข้มข้นครับ รสชาติ แกงกะทิแบบ อีสาน ใส่น้ำปลาแดกนำ จั่งสินัวครับ อืม เดี๋ยวมาลองตีนไก่มั้งครับ ตีนไก่บอกเปื่อยเลยครับ โคตรเปื่อยครับตีนไก่ แต่ว่าขออภัยสำหรับคนที่บ่มักกินตีนไก่นำนะครับ บางคนก็มักบางคนก็บ่มัก แต่สำหรับผม กินได้เบิด อืม ลูกชิ้นปลาครับ อืม ลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้ บ่ค่อยคาวครับ แต่ว่าเราล้างน้ำออกก่อน ก็เอาใส่ต้ม นี่ซอยได้ กินใหญ่ฮะ คำเดียวบ่เบิด แต่ว่ากิน ขนมจีนยากอยู่อย่างหนึ่ง มันเด่นติดเสื้อ กินระวังปานใดก็เปื้อน ที่ก็ อืม จริงๆแล้วอันนี้จานที่สองแล้วนะครับ จานแรกกินไปแล้ว ตอน เช้า บ่ได้ถ่ายไปให้เบิ่ง เลยมากินถ่ายใหม่ กินอีกก็แซ่บอีก รสชาติ เจ้มจ้นครับ บอกเลยว่าตีนไก่เปื่อยแห้ง ผู้ใดอยากให้มันเปื่อยๆก็ เอาไปต้มไว้ก่อน จะเอามาผสมกันกับ ต้มกับน้ำยาอีกรอบนึง เบิดไป กินสุดท้าย ซดน้ำข้าวปุ้นก่อนครับ อืม ตักน้ำข้าวปุ้นมาหลายๆ อืม จั่งแซ่บ โอ้ แซ่บ อยากกินอีกก็บ่ได้กินแล้วครับ มันเบิดแล้วรอบนี้รอบหน้าจั่งกินใหม่ อันนี้จานสุดท้ายแล้ว รอบหน้าเฮ็ดใหม่จั่งกินใหม่ เพราะว่าซื้อข้าวปุ้นมาสามโล กินไปกะป่อง ขายแล้วก็มี เฮ็ดกินได้ขายพร้อมครับ น้ำกินเนี่ย อ้อ นัวคัก อ่า แซ่บครับ สรุปเบ็ดเสร็จมื้อนี้ก็ ซื้อข้าวปุ้นมาสามโล จักบาทก็แปดสิบบาท อ่าแล้วก็ ซื้อกะทิคั้นสดมา ร้อยหนึ่ง แล้วก็มีตีนไก่ หนึ่งกิโลร้อยหนึ่ง อ่าแล้วก็มีลูกชิ้นถุงหนึ่ง สามสิบบาท แล้วก็มีผัก ซุมผักก็สิมีกะหล่ำมี ถั่วฝักยาว แล้วก็มีผักอีตู่ลาว คนไทยเอิ้นแมงลัก แล้วก็พวกกระชาย แล้วก็พวกหอมกระเทียม อันนี้ก็ตีไปราวๆสัก รวมๆกันจักห้าสิบบาท แล้วก็มี ปลาเดี๋ยวเอามาใส่รอบนี้ใส่ปลาซาบะครับ ตัวละสี่สิบห้าบาทตัวใหญ่อยู่ ก็สูสี แต่ว่าบ่บ่ใหญ่ส่ำนี้ดอกน้อยกว่านี้อยู่ ประมาณครึ่งหนึ่งของขวดนี่ละมั้ง ตัวละสี่สิบห้าบาทก็ถือว่าได้เนื้อหลายอยู่เข้มข้นอยู่ครับ มีหยังอีก เบิดแล้ว ประมาณนี้ รวมไปเสร็จจักบาทล่ะ
สี่ร้อย
ประมาณ สี่ร้อย เอาเครื่องคิดเลขมาคิดดู ตีนไก่ ร้อยหนึ่ง บวก กะทิร้อยหนึ่ง บวก เอ่อข้าวปุ้นแปดสิบบาท บวกปลาซาบะสี่สิบห้า บวก ลูกชิ้นสามสิบ บวกผักอ่าเบ็ดเสร็จห้าสิบบาท รวมกันก็ เบ็ดเสร็จ ประมาณสี่ร้อยห้าบาทครับ สี่ร้อยห้าบาท มื้อนี้ขายได้ สิบเอ็ด ชุด สิบเอ็ดชุดคูณ สี่สิบบาท เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบบาท
แต่บ่รวมกินเองเดะ
ได้ สรุปแล้วได้กำไร ได้กำไรสามสิบห้าบาทครับมื้อนี้ครับ
กินเองประมาณสองร้อย
แต่มื้อนี้ได้กำไร ถือว่า ผลกำไรของธุรกิจมื้อนี้ได้สามสิบห้าบาทแต่ว่าก็ได้กินนำครับถือว่าได้ ได้เฮ็ด กินแล้วก็ถือว่าได้เงินค่ากับข้าวกลับมาคืน ประมาณนั้นบ่ได้คิดว่าสิได้กำไรอิหยังมากมายแล้วครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับได้กินได้ได้กินเอง แล้วก็ได้เงินค่ากับข้าวคืน แต่ว่าตอนนี้คือข้าวปุ้นก็เบิดแล้วสามโลขายเบิดเลย เกลี้ยงตับ แล้วก็ได้ก็ได้กินนำหลายถ้วยแล้วมื้อนี้กินไปหลายถ้วย ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่ ติดตามรับชมมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องนี้นำเลยครับเดี๋ยว ก็สิมี คอนเทนต์ แนวกินอิหยังเฮ็ดมาให้เบิ่งอีกเดี๋ยวติดตามกันฝากติดตามเลยครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับ